พลโทบุญสิน พาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ซึ่งท่านก็จะมาถ่ายทอดเรื่องราว ประสบการณ์ และบทเรียนชีวิตจริง จากสมรภูมิแนวหน้า สู่การสร้างพลังความสามัคคีในแนวหลัง โอกาสนี้ขอเรียนเชิญพลโทบุญสิน พาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ให้เกียรติบรรยายในหัวข้อ เรื่องเล่าจากแม่ทัพกุ้ง จากแนวหน้าสู่แนวหลังสร้างพลังแห่งความสามัคคีขอเรียนเชิญค่ะ
ชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ ผมไปที่ไหนก็ จะพูดอยู่ เท่านี้เป็นหลัก ผมไม่ขอ วิจารณ์ ท่านใดท่านหนึ่งใครทั้งสิ้น ให้เกียรติเคารพแต่ละท่าน แต่วันนี้ที่มา ผม อยากจะมาเล่าความในใจให้กับ พี่น้องคนไทยที่รักชาติรักแผ่นดิน ได้ฟังว่า ไทยเรา ช่วงที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นแล้ว ลูกหลานทหารทำอะไร ร้องเพลงชาติ น้องๆทุกคน ร้องออกมาจาก หัวใจ เพราะว่า พวกเธอมีแผ่นดินยืนแล้ว มีชาติของตัวเอง มันไม่ได้เป็นเหมือนพวกเรา ทุกที่ ศูนย์อพยพ ไม่มีโอกาสแม้กระทั่งร้องเพลงชาติและแผ่นดินอยู่ เขาได้แต่มอง แล้วพวกเรา ไม่ต้องอายนะครับ ตะโกนออกมาร้องดังๆให้ คนชาติอื่นได้ยิน ว่ากูนี่แหละคนไทย แผ่นดิน เราก็เหลืออยู่เท่านี้ แต่ก่อนเรามีมากกว่านี้ พระมหากษัตริย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชพระเจ้าตากสินมหาราช ไปสู้รบ ไปหาแผ่นดินให้ลูกหลาน คนไทยอยู่ ด้วยเลือด ด้วยเนื้อและชีวิต แค่เรายืนเคารพเพลงสรรเสริญในโรงหนัง ไม่ถึง2 นาที มันเหนื่อยมาก หรืออายใคร เคารพพระมหากษัตริย์ ประเทศเนปาลบ้านป่าเมืองเถื่อน ไม่มีอะไรเลยเป็นแก่นไม่มี พระมหากษัตริย์ ก็ล้มไปแล้ว ทหารก็ไม่เข้มแข็ง สุดท้าย เผาบ้านเผาเมือง ไม่มีใครเป็นแก่น แล้วพวกเรา สามสีเท่านี้ เราจะรักษาไว้ได้ไหม ชาติ สีแดง เราทำให้เป็น สีเลือดหมูเข้มๆได้ ขาวให้ใสบริสุทธิ์ เอาคุณธรรมมาใช้ในชีวิตดำเนิน ในจิตสำนึกของคนไทยได้ไหม มหากษัตริย์ เราเทิดทูนท่านได้ไหม บรรพบุรุษเรา มีพระกษัตริย์เป็นหลักชัยใช่ไหม ปัจจุบันนี้ ยังเป็นหลักชัยอยู่ ท่านให้กองงาน โทรมาหาแม่ทัพ ทุกวัน4 คืน 5 วัน ลูกน้องทหาร มีบาดเจ็บ เสียชีวิต เป็นยังไงบ้าง คนไทยรู้หรือไม่ ท่านเป็นห่วง นี่คือจอมทัพไทย ธงไตรรงค์นี้ ถึงยุคพวกเราต้องช่วยกัน ค้ำจุน อย่าให้เสีย ในยุคของพวกเรา บรรพบุรุษจะสาปแช่ง แผ่นดิน กูหามาแทบตายพวกมึงรักษากันไม่ได้ พวกมึงมัวแต่ทะเลาะกัน ทำไมไม่คุยกันดีๆ หาคนดีสิมา ช่วยกันดูแล สังคมนี้ ถึงเวลาที่พวกเรา ต้องทำความดีเพื่อแผ่นดินแล้ว หนูน้อย โตขึ้นพวกเธอจะต้องเป็น นักศึกษาของพี่เขา น้องนักศึกษาคือ แก่นของประเทศไทยในอนาคต พวกเธอต้องมีสติและ มีความคิดของตัวเอง มีเหตุมีผล โซเชียลมีเดีย 80% หลอกลวงปลอมทั้งนั้น ขอให้น้องๆทุกคน พี่ๆเพื่อนๆทุกคนมีสติในการเสพสื่อ อนาคตของประเทศไทยอยู่กับพวกเราเท่านั้น ขอให้มุ่งมั่น ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดณเวลานี้ หนูน้อยเรียนหนังสือ พวกเธอต้องตั้งใจเรียน น้องนักศึกษา ศึกษาให้เข้าใจถ่องแท้ เพราะพวกเธอต้องรับปริญญาแล้วไปทำงาน เงินทุกอย่าง พ่อแม่ให้มาเรียนหนังสือ พวกเธอต้อง มีความซื่อสัตย์ สุจริต กตัญญูกตเวทีต่อคุณพ่อคุณแม่ ต่อครูบาอาจารย์ที่อยู่ข้างหน้าของเรานี้ ถึงเวลาแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญสำหรับประเทศไทย 4 คืน 5 วันที่ผ่านมา มันเกิดอะไรขึ้น กับลูกหลานทหาร มันเกิดอะไรขึ้นกับ แม่ทัพภาคที่ 2 ซึ่งแบกศักดิ์ศรีของประเทศ สู้กับทหารเขมร แม่ทัพ แบก หน้าตาของเรา70 ล้านคนอีก นั่นคือศักดิ์ศรี ของคนไทยของทหารไทย ทุกอย่างเราทำหมดแล้ว คุยหมดแล้ว ไม่รู้เรื่อง สิ่งที่มันเกิดขึ้น ก็คือ4 คืน 5 วัน แล้ว ปัจจุบัน หยุดยิงชั่วคราว มีอีกก็พร้อม จะทำหน้าที่ เหมือนเดิม ขอเวลาเท่านั้น นี่คือหน้าที่ของทหารไทย หน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ ไม่ได้ทำเกินกว่านี้ ทุกอย่างอยู่ในเขตประเทศไทยทั้งหมด คุณลุกล้ำอธิปไตย เมื่อถึงเวลา คุณต้องออกไป เพราะผมคือทหาร ทหารไทยเป็นหน้าที่ของผม น้องที่อยู่ในคลิปสักครู่นี้ เป็นตัวอย่างหนึ่งที่หลอดลมขาดในขณะ สู้รบกับทหารเขมร น้องหมอทหาร ได้ช่วยชีวิตในขณะที่หลอดลมเขาขาด มีน้องอีกคนหนึ่ง ขาขาด แขนขาดและตาบอดสองข้าง มันไม่ได้ง่าย ที่เราจะเอาแผ่นดินคืน มันแลกมาด้วยชีวิตและเลือดเนื้อ แต่พวกเขาไม่ได้เสียดาย แล้วพวกเราล่ะ แล้วพวกเรา เราจะทำให้อะไรให้กับ ประเทศชาตินี้ เพื่อให้ ทั่วโลกได้ชื่นชมว่า เราเป็นหนึ่งเดียว มีความรักสามัคคี ในชาติศาสนามหากษัตริย์อย่างมั่นคง ถ้าเราสามัคคีแล้วไม่มีใครมากล้ายุ่ง กองทัพ ก็จะพัฒนาเข้มแข็งกว่านี้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณ หนูน้อยน้องๆนักศึกษา พี่ๆเพื่อนๆที่มาในวันนี้ ผมมั่นใจว่า ทุกท่านมาด้วยใจ เพราะผมไม่มีอะไร ไม่มีอะไรที่จะให้ มีแต่บอกว่า ให้พวกเรารัก ชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ให้มากๆ ขอให้เป็นคนดีของสังคม ซื่อสัตย์ เสียสละ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อน อย่าเปรียบคนอื่น มีความกตัญญูกตเวที แล้ว ทุกท่าน จะมีเพื่อนเยอะ จะมีความจริงใจด้วย แม่ทัพ กับพี่ๆน้องๆลูกหลานทหารที่อยู่นั่นแล้ว ภูมิใจที่สุด ที่มีธงชาติ อยู่บ่าด้านซ้าย ลืมเครื่องหมายอื่นได้ เครื่องหมายนี้ ต้องไม่ลืม ขอบคุณพวกเรา ที่ช่วยกันดูแลบ้านเมืองนับจากนี้ นี่คือความหวัง ของลูกหลานเราในอนาคต ลูกหลานของแผ่นดินไทย ในภายภาคหน้า ผมพูดเท่านี้ครับมีเท่านี้ ไม่ถึง10 นาทีมั้ง อยากจะฟัง เสียงคำถาม จาก หนูหนู น้องๆนิสิตนักศึกษาแล้วก็ ผู้อาวุโสที่มา สักนิดนึงครับเชิญครับผมเชิญครับ